สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำยายแววเด้อจ้า แกงไก่จ้ะแกงขั่วไก่ แกงใส่บัว ใส่ปลาทูจ้ะ นี่ก็จะเป็นผักหนึ่ง ผักบ้านเฮานะจ้ะพี่น้องผักเพิ่นเก็บมาอันหยังอันแยะอันหยังฮู้แต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำพริกจ้ะ หนึ่งปลานะพี่น้องยายแวว เฮ็ดจนหัวหมุน มาจ้ามากินข้าวนำกัน บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องมาเด้อโดนๆกินข้าว พร้อมกัน มีเรื่องอาหาร
พริก หนึ่งปลาตะเวท
อืม
ตะเวทหมักปลาไว้
ปั้นน้ำ กับปลาคอมั้ย
ไปปั้นน้าเลยปลาคอนะ ตักใส่ถ้วยมันค่อยจำง่ายครับ
เอาเนี่ยเอา ปลาให้จาน
มันอยู่ยาก อยู่จำยาก มีผักอันเนี้ยไอ้เนี้ย เก็บมาขาย
จานน้อยไปพะเยา ครับพี่เนย
ไอจีกับยาพาไปอยู่ หิวข้าวพี่น้องจ้ะ มันไม่ได้กินขนมสิน ไปเฮ็ดเงินล้านน้ำพอ
นี่กินเส้นกันเนาะ
กินเส้นกันเด้
พ่อกินเส้น ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวมันบ่ครึ่งครับ
หืม
มันหมดก็ครึ่งถ้วย
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่เจ้า อืม แล้วแต่กำน้ำ ไอ้จีนอนตั้งแต่ไปออกจากบ้านเลย
อยู่บ้านมานอน
อืม ขึ้นรถนอนเลย พาขี่รถเลาะ
มาเด้อจ้า เอฟ ซี ใต้ล่างต่างประเทศ ปลาข้อนะ
อืม มันเค็มบ่
เท่านี้ หนึ่งหมักเข้มๆหน่อย อากาศร้อนร้อน สามสิบเจ็ดองศา
ฝนที่ตกเป็นเห็ดที่เกิดพวก
เอาวันนี้อาบน้ำแล้วสิ
อาบแล้ว
เห็นแล้วเฮ็ดกินแล้วไป กวาดใบ ตะเวทตัดหญ้า
เห็ดเห็ดก็เริ่มเกิดแล้ว มันเอา ร้อนนะ ร้อนอืม อืม ร้อนเดี๋ยว เหมือนพี่น้อง
หนึ่งสิ้น
สิ
ก็กินข้าวหมุนได้ พากันล็อกไว้ ก็เลยได้ยื้อเอา
คนจีนเพิ่นหมุน
ล้าวยื้อเอาติมันจำเนาะ
พ่อแม่ หาโคตมาดกินเนาะ ยุงมาตอมซ้ำ
ตอนนี้
โคตมาดกินปัดได้
เป็นหยังคือหยาบแต่ปลา
ปลาดุกนั่น
อืม
มันปลาข้อ
อืม
ปลาดุกอีเอ็นมันสุกตัวมันหักบ่เปีย
นี่มาตรงนี้ตัวนึง
ปลาข้อค่ะ
โอ้เผ็ด นั่น กินก็ตก ก้าง กินปลาต้องมีก้าง
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ได้ใส่ก้างไม่ใช่ ผักยังคมอ่ะ
ผักหลายอย่าง
เออ
ผักนอกค่ะ บัวบกขม แซ่บบ่พ่อ
พ่อกับแม่มันสิมารับบ่ไอ้จี
มันอยู่นั้นมันดัก พร้อมสิไปเบิ่งรถดูดมื้ออื่น เอารถไปดูดเขา บ่ได้ไปเช็ค เช็คกันทางโทรศัพท์เขา
มันหยุดอยู่
ดูดอยู่แม่สวย แม่มันสิไปเช็คสต็อกไก่อะ อืม
ถ้ามันอยู่นี่ผมบ่ถามหาหรอก ถามหาก็แล้วไปแม่ทำงาน
อืม
พ่อทำงาน
นั่นนะ บ่ให้น้ำดอกคันบอก
ไปโรงเรียน ติดวัด ไปมื้อเดียวก็ติดวัดมา
อืม
ถึงเจ้าของเป็น
ไปโรงเรียนสสามมื้อพี่น้อง หยุดได้หยุดอาทิตย์หนึ่ง ไปวัด โตเพิ่นน่ะเป็นก้อน เสาร์แล้วก็เอาไป
ติดหมู่สิ
เอาไปก็เป็นอีก สิยังสั้นวะ
ไผติดไผบ่รู้
เอาติดตัวแน่ตัวติดเขาแน่นะ
เพียงใส่บัว
อืม เผ็ด
เป็นอะไรอ่ะ
เผ็ดพริก
พริกนุ่มอ่ะ
พริกนุ่มไม่ได้เอาพริกใหญ่ ตำ หัวพริกชี้ฟ้าตำ เผ็ด
คนใหญ่ยิ่งเผ็ดยิ่งกิน อย่างน้อยเผ็ดมันเซา
เผ็ดแซ่บเนาะ บนมันมืดเนาะ
อืม
ฝนตก
เอ้า
ฮ้อนเอาอะไร เห็ดละโงกกับเห็ดด้านเกิดพี่น้อง เห็ดด้านทางอีสานเอิ้นเห็ดหยัง
เออเห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดด้านเด้อคนอีสานเอิ้น
เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่นะมั้ง
ย้อนด้วยห้องเห็ดดาน แก้วเห็ดไข่เหรอ
เห็ดไข่เนาะตอนเบียบพามันไปเก็บดิ
สับสนภาษา
ขึ้นดอยไปที่หนึ่งที่สองไปส่องเห็ดไข่
นี่น้ำผู้ใดนี่
อือเนาะตั้งอยู่นี่ตั้งโดนเนาะ แม่มือเจ้าเนอะ
เดี๋ยวแวะไปทางอีสาน มีตลาด ตำส้มลาบก้อย
ลาบก้อยซอยห่าง
เออซอยจุข้างทางน่ะ
ซอยจุ
แต่ตำส้มเขาร้านใดแซ่บร้านนั้น ถ้าหากเผ็ด บอกว่าเอาเผ็ดปานกลาง
พากำนันหมู่ทั้งนึงเนี่ยไปเที่ยวทางอีสาน ไปสั่งอาหาร อาหารเนี่ยก็อ่อมเพี้ย อุเพี้ย นึกว่าเป็นสิ้นนะเฮ้อ
ในผักติ
อืม
แกงอ่อมเออ
มันพักว่าอุเพี้ยอุเพี้ยเพิ่นเอิ้น
สั่งแกงอ่อมจะได้แกงผักจ้ะ
เพิ่นต้องอุ อุเพี้ย
แกงอ่อมทางเหนือบ้านเขาผัดได้แต่สิ้นเนาะ ได้แต่เนื้อทั้งพุ่นได้แต่ผัก
อืม พี่น้องอิ่มเนาะ
อ๋อคลิปนี้เยอะขอลาสำนี้กันนะจ้า
มาครับเด้อพี่น้องเลย กิน ปลาเมื่อตัวละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กินซ้ำเนี่ย
บ๊ายบาย
เต็มปากเลย